เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนนักศึกษาทุกคนครับ ผมนายทรรศพล การะเกตุเลขที่ 6 จากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือบึงฉวาก บึงฉวากตั้งอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี และเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่คนมาสุพรรณบุรีจะต้องแวะมาให้ได้เลยนะครับ บึงฉวากมีบรรยากาศที่ร่มรื่น ลมพัดเย็นตลอด ในบริเวณบึงจะมีดอกบัวสีแดงและสีชมพู ในช่วงตอนเช้าดอกบัวจะบานสวยงาม นกเป็ดแดงฝูงใหญ่จะจับกลุ่มกันตามกอบัวในช่วงฤดูหนาว ระหว่างเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมีนาคม นกก็จะบินทยอยกลับในช่วงเดือนเมษา มีศาลาสำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน และมีบริการขี่จักรยานน้ำ ส่วนหนึ่งของพื้นที่ทางจังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดทำโครงการบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติขึ้น ประกอบไปด้วยส่วนของสวนสัตว์ และสถานที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำและอุทยานพืชผักพื้นบ้านครับ จากที่เล่ามานั้นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของบึงฉวากเท่านั้น ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายจะแสดงอยู่ ถ้าหากว่าท่านใดได้มีโอกาสไปสุพรรณบุรี บึงฉวากเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากแนะนำให้ท่านไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต ขอบคุณที่รับฟังครับ